สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งบอลกับพอดแคสต์จิตวิทยาในชีวิตประจำวัน ก็หายกันไปแป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่ง ไม่รู้จะพูดเรื่องอะไร แล้วก็ มีเรื่องพูดแหละ จะเอามาพูดให้ฟังกัน สำหรับเทปนี้เรื่องที่ผมจะมาพูดคือเรื่องผีอำ หรือภาษาอังกฤษคือ sleepparalysis อาการผีอำเนี่ย ตัวอาการมันจะเป็นในเชิงประมาณว่า เรา กำลังจะตื่น เรา รู้สึกตัวว่าเรานอนอยู่ในห้องนั่นแหละ ห้องที่เรา หลับไปก่อนหน้านี้นั่นแหละ แล้วเราก็ตื่นไม่ได้ เหมือนร่างกายเป็นอัมพาต แล้วก็แบบขยับตัวไม่ได้เลย แล้วก็ สิ่งที่เป็นที่มาที่ไปของคำว่าผีอำคือในเหตุการณ์เนี่ย มันจะมีความรู้สึกแปลกๆเกี่ยวกับเรื่องที่น่ากลัว หรือถ้าให้ยกตัวอย่างที่ชัดเจนก็คือบางคนมีอาการผีอำแล้วรู้สึกว่าแบบ มีผีมานั่งอยู่ปลายเตียงอะไรอย่างนี้ ซึ่งฝรั่งเขาก็มีนะอาการผีอำฝรั่งเขาก็จะเป็นแบบ ผีในบ้านเขาอะ หรือเป็น UFO เป็นอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะแตกต่างกันไปตามพื้นฐานความกลัวของแต่ละคน ทีนี้ผมจะอธิบาย step by step ว่า อาการผีอำมันเกิดจากอะไร แล้วทำไมมันเกี่ยวข้องกับเรื่องราวความกลัวเหนือธรรมชาติ ผีอำเนี่ย ก่อนที่จะอธิบายว่ามันเกิดจากอะไรอ่ะ ผมขออธิบายเรื่องกลไกการนอนหลับก่อน การนอนหลับของคนเราเนี่ย มันจะมี2เฟส คือเฟส หลับฝันกับเฟสหลับลึก หลับฝันเนี่ยชื่อทางการก็คือ Rapid Eye Movement หลับลึกก็จะเป็น Non Rapid Eye Movement Rapid ที่ไม่ใช่กระต่ายนะครับ Rapid คือ RAPID ความหมายมันจะคือแบบ รวดเร็วอะไรเงี้ย Rapid Eye Movement ก็คือเหมือนเราหลับตาแล้ว ลูกตาเรากรอกไปมาอย่างรวดเร็วเนี่ย อันเนี้ยคือแบบหลับฝัน แต่ถ้าหลับลึกก็จะแบบลูกตาไม่กรอกไปมา ซึ่ง กลไกหลับฝันและหลับลึกเนี่ยก็คือคนเราเมื่อเริ่มนอนปุ๊บ หลังจากนอนหลับจะเริ่มจากหลับฝันก่อน แล้วก็ไปหลับลึก แล้วก็ไปหลับฝัน แล้วก็หลับลึก แล้วก็หลับฝัน แล้วก็ตื่น ซึ่ง ไออาการผีอำเนี่ย มันมักจะเกิดไอช่วงฝันสุดท้ายก่อนตื่นเนี่ยแหละ ก็คืออย่างที่ผมบอกหลับฝันหลับลึกหลับฝันหลับลึก แล้วก็ฝันแล้วก็ตื่น ซึ่งไอ้ฝันสุดท้ายเนี่ย ก่อนตื่นเนี่ย ไอ้ช่วงนี้แหละที่จะเกิดอาการผีอำ คือร่างกายมันไม่ยอมตื่นคือร่างกาย มันเป็นอัมพาต ซึ่งเอาจริงๆไอ้การอัมพาตก่อนตื่นเนี่ยมันก็คือกลไกกลไกหนึ่งที่เราทุกคนต้องมีนะ กลไกแรกผมอธิบายไปละ ว่าการนอนหลับหลับฝันหลับลึกหลับฝันหลับลึกแล้วก็ตื่นเนี่ยมันเป็นยังไงกลไกต่อไปที่ผมจะอธิบายคือ ไอ อาการเป็นอัมพาตตอนหลับเนี่ยแหละ ไอการ เป็นอัมพาตตอนหลับเนี่ย มันเป็นกลไก ธรรมชาติ ที่ ร่างกายทุกคนบนโลก 100% ต้องมี มันมีทำไม มันมีเนื่องจากว่า เราจะเห็นว่า เวลาเราฝันเนี่ยในฝันเราจะกระโดดโลดเต้นเดินไปเดินมา ในฝันบางทีอาจจะมีแบบบินได้นู่นนี่นั่น ซึ่งไอ้กลไกการเป็นอัมพาตระหว่างฝันเนี่ย มันเกิดขึ้นเพื่อป้องกันไม่ให้ร่างกายเรา ขยับไปตามสิ่งที่เราเป็นในความฝัน เพื่อป้องกันอาการบาดเจ็บ ทีนี้ ไอการที่ร่างกายเป็นอัมพาตตอนฝันเนี่ยข้อดีของมันคือป้องกันไม่ให้ร่างกายบาดเจ็บใช่ไหม แต่พอ ถึงเวลาตื่นปุ๊บ กลไกการป้องกันร่างกายส่วนเนี้ยจะหายไป ซึ่ง การตื่นและการยกเลิกการเป็นอัมพาตเนี่ยจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาพอดีกันเป๊ะๆร่างกายมันสุดยอดมาก แต่ไออาการผีอำเนี่ย มันจะเป็นสภาพที่ว่าพอเราตื่นขึ้นมา ไออาการ paralysis ไออาการอัมพาตเนี่ยมันยังไม่หายไป คำถามคือ ช่วงผีอำเนี่ย มันเป็นตื่นหรือยังมันเป็นความฝัน หรือตื่นแล้วคำตอบก็คือความฝันนะครับแต่ทำไมเราถึงฝันว่าเราอยู่ในสถานที่นั้น แล้วก็มีสิ่งน่ากลัว ก็เพราะว่าสมองอ่ะ มันจำว่าที่สุดท้ายที่เรานอนมันเป็นสภาพแวดล้อมยังไงเป็นสถานที่ยังไงและสมองอ่ะมันก็ดึงความทรงจำของสถานที่นี้กลับมาละ แล้วก็ต้องการจะให้ร่างกายเราตื่น แต่คือด้วยกลไกของการเป็นอัมพาตเนี่ยมันยังขังร่างกายเราไว้อยู่ เราก็เลยยังตื่นไม่ได้ ซึ่งเราฝัน ว่าเรานอนอยู่ในที่ตรงนั้น ฝันว่าเราตื่นแล้วก็ขยับตัวไม่ได้ เนี่ยแหละมันคือช่องโหว่ระหว่างความฝันสุดท้ายก่อนตื่น และกลไกการเป็นอัมพาตเพื่อป้องกันไม่ให้ร่างกายเราเจ็บตัว ทีนี้คำถามต่อมา ทำไมมันเกี่ยวข้องกับเรื่องน่ากลัวเรื่องผีเรื่อง UFO หรือเรื่องอะไรก็ตามแต่ คำตอบเนี่ย มันจะเป็นกลไกของ สมองส่วนหนึ่งเขาจะเรียกว่าอะมิกดาลา อะมิกดาลาเป็น องค์ประกอบหนึ่งของ limbic system ซึ่งผมไม่อธิบายแล้วกันเดี๋ยวมันยาว หรือผมอาจจะทำพอดแคสต์เรื่อง limbic system ในเทปต่อๆไปก็ได้ อะมิกดาลา อะมิกดาลาเนี่ยเป็นสมองส่วนที่ เชื่อมโยงอารมณ์กับความเครียดและความกลัว และซึ่งความเครียดกับความกลัวเนี่ยมันเป็นอารมณ์ของมนุษย์ที่ เกิดขึ้นเพื่อให้มนุษย์มีการตระหนักรู้ต่อสิ่งอันตรายที่กำลังเผชิญเข้ามา ทีนี้ พอเรา จะตื่น แต่ร่างกายเราขยับไม่ได้ อะมิกดาลามันจะทำงานละ ร่างกายมันจะเริ่มเครียด ซึ่งอะมิกดาลามันทำงานปุ๊บ ทั้งความเครียดความกลัวอารมณ์พวกเนี้ยมันจะเกิดขึ้นพร้อมๆกัน แล้วมันจะความกลัวที่ว่าเนี่ยมันจะเป็นความกลัวในเชิงแบบ กลัวแบบเหนือธรรมชาติอะ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมไอ้ช่วงเป็นอัมพาตระหว่างฝันสุดท้ายก่อนตื่นเนี่ย มันถึงเกี่ยวข้องกับ ผีสางนางไม้หรือถ้าเป็นต่างประเทศก็เป็น UFO หรืออะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละครับมันเป็นกลไกของอะมิกดาลา ทีนี้ มันเกิดจากอะไรล่ะ อาการผีอำ ซึ่งจาก research มันก็เป็นอะไรที่ ค่อนข้าง simple มากเลยถ้าเป็นเรื่องร่างกายก็จะเป็นเรื่อง อาการนอนกรนหรือโรคอ้วนหรืออะไรอย่างเงี้ย ที่ เหมือนร่างกายมันไม่อยากตื่นอะ แต่สมองมันต้องตื่นแต่มันเหมือนร่างกายมันต้องการนอนต่อ หรือถ้าเป็นในเชิงจิตเวชก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับโรคซึมเศร้าโรคเครียดโรคอะไรที่มัน ก็กลไกเดียวกันน่ะคือสมองมันต้องตื่นแหละแต่ร่างกายมันไม่อยากตื่น มันก็เลยเป็นกลไกของ การเป็นอัมพาตก่อนตื่นหรือผีอำ วิธีการป้องกันก็ ค่อนข้าง basic simple มากเลยก็คือ พยายาม ดูแลสุขภาพร่างกายไม่ให้อ้วน แล้วก็พยายามอย่าเครียดก่อนนอน นั่งสมาธิอะไรโอ้โหฟังดูโลกสวยเนาะแต่ก็นั่นแหละครับพยายามอย่าเครียดก่อนนอน งดดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนหรือแอลกอฮอล์ก่อนนอน ครับ สำหรับเทปนี้ก็ ครับ เรื่องราวของอาการผีอำขอบคุณครับ